สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาร้องเพลงนะคะ มือของฉันฟังเพลงนะคะ
มือของฉันนั้นมีสองมือ นี่มือซ้าย นี่มือขวา มือของฉันมีนิ้วทั้งห้าก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มือ มือของฉันนั้นมีสองมือ นี่มือซ้าย นี่มือขวา มือของฉันมีนิ้วทั้งห้าก้อยนางกลางชี้และหัวแม่มือ
เพลงมือของฉันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การสัมผัสหน่วยหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ สัมผัสโดยใช้มือนะคะ มือของเราเนี่ย มือของเรานะคะ ภาษาอังกฤษว่า
Hand.
แปลว่ามือนะคะ มือของเรามีสองมือ มี10 นิ้ว ข้างละ5ข้างละ5เป็น10 นิ้วนะคะ มีนิ้วอะไรเอ่ยมีนิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ และหัวแม่มือนะคะ เหมือนเพลงเลย มือมีไว้สำหรับทำอะไรคะ เอาไว้สำหรับจับสิ่งต่างๆนะคะ จับอะไรบ้าง จับขนม จับอะไรคะ จับกระเป๋า จับที่นอนนะคะ จับอะไรอีกเวลาฝนตกก็จับร่มนะคะ จับดินสอเขียนหนังสือ จับสมุดนะคะ มือใช้จับสิ่งต่างๆ มือใช้จับเสร็จแล้ว เวลาใช้สัมผัสหรือจับสิ่งต่างๆ จะมีความรู้สึกนะคะ ใช้มือจับอย่างเช่น จับอะไรคะเราจับฟองน้ำเห็นไหมคะ จับฟองน้ำ ฟองน้ำจะเป็นลักษณะเป็นจับแล้วผิวจะเป็นนุ่มๆใช่ไหมคะ นุ่มๆบีบไปบีบมาจะเป็นนุ่มๆ จับอะไรคะ จับหินนะคะ เด็กๆเคยจับหินไหมคะหินจับเสร็จแล้วจะมีลักษณะหรือลักษณะยังไงคะ หิน จับดูสิคะ สัมผัสหินดู จะเป็นแข็งๆนะคะ ไม่นิ่มเหมือนฟองน้ำ จับดูเป็นแข็งๆ แข็งๆ จับอะไรอีกคะ จับอะไรอีก ตุ๊กตาหมีเคยจับไหมคะ ตุ๊กตาหมี เด็กๆลองจับตุ๊กตาหมีดูสิคะ จับแล้วจะเป็นความรู้สึกนิ่มๆใช่ไหมคะ นิ่มๆเหมือนฟองน้ำนิ่มๆจับอะไรอีก จับดินสอ ดินสอจับแล้วเป็นยังไง แข็งหรือนิ่ม แข็งๆนะคะ แข็งๆเลย จับอะไรอีกคะเอานึกซิจับอะไรอีก ลองจับเคยเห็นขนุนไหมคะ ลูกขนุน กลมๆเขียวๆเวลาเราเอามือจับ มันจะเป็นขรุขระขรุขระเป็นแหลมๆไม่นิ่มนะคะ ไม่นิ่มเหมือนฟองน้ำจับอะไรอีก จับอะไรอีกคะ กระดาษทรายเด็กๆเคยเห็นกระดาษทรายไหมคะ ที่เรามาขัดผิวให้มันเรียบๆขัดไม้ขัดผิวให้มันเรียบๆจับเสร็จแล้วจะเป็น ผิวหยาบๆนะคะผิวหยาบๆเป็นกระดาษทราย อะไรอีกคะ ฟุตบอลเนี่ยฟุตบอลของเล่นที่เด็กๆจับนะคะ อยู่ในห้องของเราก็มี จับเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะยังไงจับดูเป็นลักษณะกลมๆ ผิวเรียบๆใช่ไหมคะ จับดู ใช้มือสัมผัสดูนะคะ จะเป็นลักษณะนิ่มๆบ้างแข็งบ้าง เรียบๆเหมือน กระดาษอย่างนี้นะคะกระดาษลูกบอลก็จะเป็นลื่นๆดินสอก็จะเป็นแข็งๆนะคะเราใช้มือเราสัมผัส สิ่งต่างๆโดยการจับ โดยใช้มือนะคะมือของเราประโยชน์ของมือ มือมีสองมือมี10 นิ้วนะคะ มีนิ้วอะไรคะ มีนิ้วก้อยนิ้ว นาง นิ้วกลางนิ้วชี้และหัวแม่มือนะคะ เด็กๆยกมือขึ้นสิคะยกมือขึ้น ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ
Hand.
แปลว่ามือนะคะจำให้ดี เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ เด็กๆเข้าใจแล้วคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานนะคะ โดยการ เขียนใต้ตามเส้นปะว่ามือของฉัน นะคะมือของฉันและระบายสีมือให้สวยงามอย่าออกนอกเส้นอย่าออกนอกกรอบนะคะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้ว เจอกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ